สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว mod เกม Car Parking Multiplayer นะครับ เป็นตัวเวอร์ชัน1 นะครับผม เมนู mod ก็จะประมาณนี้ครับ สามารถกดเปิดทั้งหมดได้เลย ทั้ง 5 เมนูเลย เสร็จแล้วเราคลิกเข้าไปที่เงินตรงนี้นะครับ แล้วเรากดออกมา เราก็จะได้เงินมาประมาณ 9 ล้านกว่าบาทนะครับ แล้วก็ส่วนเหรียญทองเรามากดที่เมนูคำว่า Driver นะครับ กดเข้าไปได้เลย เราก็กดซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งครับ ที่ไม่ต้องเสียเงินนะครับ ผมจะซื้อหมวกแล้วก็กดเซฟได้เลย เหรียญทองก็จะมาประมาณนี้ครับ แล้วก็แต่งตัวตามที่เราต้องการได้เลย ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วก็มาดูที่รถนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง มาที่ New Car ได้เลยครับ รถทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ครับผมในเกมครับ100 กว่าคัน อันนี้คือผมเลื่อนเร็วๆให้ดูเลยนะครับ ดูรถต่างๆว่ามีอะไรบ้าง ผมจะเลือกมา1คันนะครับ ผมเลือก1คัน กดซื้อได้เลย กดซื้อแล้วผมมาอัพเกรดรถที่เครื่องยนต์ก่อน V12 ชุดเกียร์ ชุดเบรก ECU ท่อ แล้วก็ยาง แล้วก็เทอร์โบครับ ส่วนการแต่งสีพวกอันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลเลยนะครับ อันนี้ผมจะแต่งแบบสุ่มๆไปเรื่อยนะครับ ต่อมาก็สีแม็ก ผมจะเป็นสีดำแล้วกัน ต่อมาสีของหน้าต่าง ผมดูก่อนสีไหน ผมเป็นสีดำเหมือนกัน ควันรถ สีเดียวกัน แล้วก็คาลิปเปอร์ สีของเบรกครับ ผมเลือกสีแดง เพราะว่ามันตัดกับสีดำมันดูเด่นดีครับ ผมก็มาเลือกที่ฝากระโปรงหน้าจะโชว์เครื่องหรือว่าจะโชว์เป็น supercharge แต่ผมเปลี่ยนเป็นจาก supercharge ที่โชว์อยู่ผมเปลี่ยนเป็นเทอร์โบแล้วกัน กดถูกไปเลย ธงผมยังไม่ใส่สติกเกอร์ต่างๆผมยังไม่ใส่ ส่วนไฟหน้าพวกนี้อันนี้แล้วแต่เราครับ ผมเลือกสักหนึ่งอัน มาที่ลายล้อแม็ก เดี๋ยวผมดูก่อน สีไหนสวย ผมเป็นลายนี้แล้วกัน แล้วก็สีของแม็กเหมือนเดิมครับ ผมใช้สีดำ ขนาดของแม็กวงแม็กเอาเป็นประมาณนี้ครับ บางๆนิดนึง แล้วก็ขนาดของล้อ โอ้ปรับเป็นประมาณนี้แล้วกันครับ โอเค เสร็จแล้วผมมาที่ช่วงล่างของรถเลย อันนี้จะปรับโช้คสักหน่อย เดี๋ยวผมหันหน้าแป๊บนึงให้มันดูเห็นเด่นชัดสักหน่อย ปรับโช้คอันแรกเป็นโช้คนะครับ ว่าจะเอาสูงหรือต่ำ หลังลงนิดนึง โอเค ผมปรับแค่นี้พอผมกดเซฟเลย ทีนี้เราลองไปเล่นดูนะครับ กดสตาร์ทได้เลย ผมจะเลือกเป็นเล่นคนเดียวนะครับ Single Player ผมเลือกเป็นถนนเป็นนี้แล้วกัน Desert แล้วกัน รอสักพักครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนควบคุมจากพวงมาลัยเป็นปุ่มกดก่อน ผมเปลี่ยนเป็นปุ่มกดแล้วกัน ผมถนัดเป็นปุ่มกด ประมาณนี้ ส่วนเรื่องการปรับแต่งเกียร์นี้ผมยังไม่ได้ไปปรับแต่งลงลึกเลยนะครับ อันนี้แค่รีวิวการใช้งานคร่าวๆของตัวมอสก่อน ลงมาดูรถได้ครับ ประมาณนี้ เรากลับเข้ารถ